สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับครับผมมาพบกับผมก่อนนะครับกับยกนะครับกับช่องคนขยันนะครับ Channel นะฮะมากับน็อตครับมือหนีมาขายจักรจันทร์นะฮะ บังเอิญมา เข้ามาทางสายไกลนะครับ มาจากว่านอนเขาสิไป เจริญศิลป์พอดี มาพอจุดนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือสนามฟุตบอลของก้องห้วยไร่นะครับผมมาพอพอดีเลยนะครับ ว้าว วันมาไปถ่ายรูปเหรอ
พ่อขายจักรจันทร์
สุดยอดเลยครับเพื่อนๆงดใช้สนามมาสั่นเพื่อนว่า เป็นตุ๊กตาหมีนะครับว่าเจ้าเฮ็ดเอา โอ้งามนะครับเพื่อนๆข้างในก็จะเป็นสนามฟุตบอลของเพื่อนนะครับ ของไอ้ก้องห้วยไร่นะครับ ตอนนี้เพื่อนว่างดใช้สนามชั่วคราวนะครับ ข้างในก็จะเป็น สนามกีฬานะครับ เห็นไหมครับ มันติดป้ายไว้นะครับ นี่ เห็นบ่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนยังไม่ได้เปิดให้เข้าไปนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เข้าไปนะฮะ นั่งปิดสนามอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งใหม่นะครับอาทิตย์หน้าโอเคนะครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามให้พวกผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะ EP ต่อไปน่าจะมาถ่ายอยู่นี่แหละครับ สนามเพิ่นนี่แหละ ว่าเพิ่นจัดลองจัดหยังเพิ่นก็น่าสิเฮ็ดให้ใหญ่กว่าเก่านะครับเพื่อนๆแต่ว่าหมีตัวนี้นะคือใหญ่แท้
ลิง
เอาลิงมาวัน
ว่ามันลิงเหรอมีติน่ะ
ลิงหรือหมี
ลิงคือลูกท้อได้ละนี่
เอาเหรอ โอ้ บรรยากาศโดยรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นหนทางติดกับหนทางใหญ่เลยนะครับผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับ ข้างหน้าก็เป็นธงชาติไทยขึ้น ว้าว เดี๋ยวมาเบิ่งรูปหมีอีกเทื่อนึงเต็มๆจอเนาะ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ยอดเลยนะครับ หมีภูล่าเอาเฟื่องเห็ดนะครับ ไปโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายนอน